ไอซ์รักชนกส่อโดนอีกกระทงแกว่งปากแซะถามพระเจ้าตากหายไปไหน ปราชญ์สามสีนะได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่สสไอซ์นะบอกว่าส่วนเรื่องน้ำแข็งแห้งเนี่ยยังไปกระแนะกระแหนพระเจ้าตากอีกเดี๋ยวก็โดนเพิ่มอีกกระทงหรอกเคยฟังไหมเพลงกูว่าพระเจ้าตากถูกทุบด้วยท่อนจันทร์ว่าเรื่องนี้เนี่ยโกหกยังไงสสไอซ์นะเธอได้อัดคลิปแล้วก็พูดถึงประวัติศาสตร์ไทยนะโดยมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่เธอบอกว่าการสถาปนาพระราชวงศ์ใหม่มันก็เกิดขึ้นจากเจ้านั่นแหละการล้มเจ้าครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณพี่ลองคิดดูดีๆติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะพระเจ้าตากสินใช่ไหมสมัยพระเจ้าตากสินใครล้มล่ะพี่ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็ต้องลองตีความเออพระเจ้าตากสินเนี่ยหายไปไหนอะไรอย่างนี้จากกรณีที่ในโลกออนไลน์นะได้มีการแชร์คลิปของสสไอรักชนกนะที่ตอนนี้เนี่ยก็ตกเป็นผู้ต้องหาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งก็มีการต่อประเด็นที่ว่าก้าวไกลล้มเจ้าเนี่ยเรียกว่าถูกแชร์ไปวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะโดยในคลิปเนี่ยสสไอเนี่ยก็ได้พูดว่าการล้มเจ้าเนี่ยในประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยการล้มเจ้ามันเกิดขึ้นจากเจ้าด้วยกันทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่มันจะเกิดจากเจ้าด้วยกันทั้งนั้นแต่ก็ส่วนน้อยที่เกิดจากรัฐประหารต้องมีกองกำลังมีทหารแล้วก็ไปล้มล้างระบอบการปกครองสถาปนาตัวเองหรือจะเป็นสาธารณรัฐอะไรก็ว่าไปแต่ว่าคืออย่างหนูเนี่ยนี่คือเอาอะไรไปล้มคุณพี่มันล้มไม่ได้มันไม่มีใครล้มได้แล้วก็ตามประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยนะคะคุณพี่ประชาชนเนี่ยมันล้มไม่ได้หรอกที่ล้มเจ้าด้วยกันเองอ่ะมีแต่เจ้าด้วยกันทั้งนั้นเลยคุณพี่ไปนั่งอ่านแบบประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยอะไรรัตนโกสินทร์สุโขทัยอยุธยาอะไรอย่างนี้การสถาปนาราชวงศ์ใหม่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากเจ้านั่นแหละล้มเจ้าด้วยกันเองแล้วก็พี่เนี่ยก็บอกว่าพี่ไม่เอาพวกล้มเจ้าใช่ไหมคือการล้มเจ้าครั้งล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คุณพี่ลองคิดดูดีๆติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะพระเจ้าตากสินใช่ไหมสมัยพระเจ้าตากสินใช่ไหมใครล้มล่ะก็ไม่รู้ไม่รู้คุณพี่ก็ต้องลองไปอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็ลองตีความดูว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยหายไปไหนอะไรอย่างนี้เออก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็ไม่รู้ก็นะอยากให้ลองแบบลองดูพี่คือมันไม่มีใครล้มได้หรอกมันไม่มีใครล้มได้นอกจากเจ้าด้วยกันเองแล้วก็กองทหารซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปที่สสไอเนี่ยอัดไว้แล้วก็มีการแชร์ไปจำนวนมากนะคะซึ่งต่อมาค่ะก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะคะโดยทางปราชญ์สามสีเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ถึงกรณีสสไอนะคะบอกว่าส่วนเรื่องน้ำแข็งแห้งเนี่ยยังไปกันแน่กันแหนพระเจ้าตากอีกเดี๋ยวก็เพิ่มอีกกระทงหรอกเคยฟังไหมเพลงกูว่าพระเจ้าตากถูกทุบด้วยท่อนจันทร์ว่าเรื่องนี้เนี่ยโกหกยังไงส่วนความเห็นของชาวเน็ตเนี่ยก็เดือดไม่แพ้กันนะคะโดยเขาเนี่ยบอกว่ามึงไม่ได้ล้มเจ้าหรอกมึงแค่เสี้ยมให้เกลียดชังสถาบันแค่นั้นเองการล้มเจ้าไม่ใช่ต้องเอาอาวุธครับใช้ความน่าเชื่อถือทำลายโดยใช้ข่าวสารปลอมทำให้คนหมดศรัทธาแต่สถาบันอยู่ได้เพราะศรัทธาครับบางคนก็บอกว่าตอนสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยใครนะคะแล้วบางคนเขาบอกว่าเดิมมีในกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ยหกปีสงสัยเนี่ยอยากได้ตัวเลขเพิ่มถ้าที่ผ่านมาพูดแค่นี้ก็คงไม่โดนหรอกยังไม่เข็ดอีกนะคะอย่างไรก็ตามนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองย้อนไปดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะคะเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนสอง องพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสักนิดหนึ่งนะคะตอนนั้นเนี่ยนายณัฐพรโตประยูรนะคะซึ่งเป็นผู้ร้องเนี่ยได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะคะวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายอานนท์นำพานายภานุพงษ์จาดนอกและนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลนายไพริชชิวรักษ์นางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์นางสาวสิริพัชระจึงธีรพานิชนายสมยศพฤกษาเกษมสุขและนางสาวอาทิตยาพรพรหมนะรวมทั้งหมด แปด คนเนี่ยในการปราศัยนะคะเพื่อเสนอข้อเรียกร้องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่นะคะซึ่งผลการพิจารณาในครั้งนั้นนะคะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีมติเสียงข้างมากนะคะวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์นะคะสั่งการให้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยรวมทั้งกลุ่มองค์กรเครือข่ายเนี่ยเลิกกระทำการดังกล่าวที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยนะคะตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสองนั่นเองค่ะ ปากแจ๋วไม่พักสสไอซ์ซัดหนักสังคมล้าหลัง ไอซ์รักชนกนะก็บอกว่าในช่วงการเปลี่ยนแปลงการปกครองผู้คนในสังคมก้าวหน้ามากกว่าตอนนี้หรือปัจจุบันนี้ก้าวหน้ากว่าหรือสังคมเราเนี่ยเคยไปข้างหน้าแล้วก็ถูกทำให้ย้อนกลับค่ะ ต่อมานะคะนายพายุเนื่องจำนงนะก็ได้ออกมาระบุนะบอกว่าเป็นมุมมองส่วนตัวถ้าหากยังจะทำตัวแบบนี้เนี่ยศาลควรถอนประกันเถอะครับคนที่ประพฤติตัวเหมือนไม่แคร์ความเมตตาของศาลและมองแค่ว่าเป็นสิทธิ์ที่จะต้องได้เนี่ยคือคนที่ไม่สำนึกในสิ่งที่ตนเนี่ยทำลงไปคุณกำลังสนใจเรื่องของกรณีสสไอรักชนกศรีนอกและก็ชาวพรรคก้าวไกลอยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้มาเป็นกำลังใจแล้วก็ร่วมฟังคำพิพากษาของสสไอซ์นะคะถึงแม้ว่าเวลาต่อมาเนี่ยศาลจะได้อ่านคำพิพากษาลงโทษจำคุกสสไอซ์เป็นเวลาหกปีโดยไม่รอลงอาญานะคะแต่ศาลเนี่ยก็ยังใจดีนะคะมีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยระหว่างอุทธรณ์วงเงิน ห้าแสน บาทนะคะพร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามจำเลยเนี่ยกระทำการหรือร่วมกิจกรรมลักษณะเดียวกันกับข้อหาตามคำฟ้องนะคะหรือมีพฤติการใดๆในลักษณะและข้อหาเดียวกันนะคะโดยนายชัยธวัฒน์เนี่ยได้ใช้ตำแหน่งสสวงเงิน สองแสน บาทบวกกับหลักทรัพย์อีก สามแสน บาทในการประกันตัวนะคะแต่ดราม่าก็ไม่ได้จบเท่านี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณไอรัชนกศรีนอกนะก็ได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์บน Facebook Fanpage ของเธอนะคะพร้อมกับระบุข้อความที่ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าเธอเนี่ยหมายถึงใครกันนะคะโดยใจความเนี่ยก็ได้ระบุว่าช่วยกันดูแลดอกผลพ้นโพยภัยจากเหลือบไรที่เกาะกินแผ่นดินนี้ให้ผู้ชมได้ชื่นชมกลางสายลมแห่งเสรีทุ่งหญ้าฟ้านี้คนเทียมเท่านะคะจนทำให้เกิดแฮชแท็กถอนประกันตัวไอซ์รักชนกขึ้นมาบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเธอก็เอาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมหรือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเธอก็ได้เข้าร่วมนะคะอ่านเสนีเสาวพงษ์ย้อนพินิจสังคมการเมืองไทยร่วมสมัยหลังจากจบงานเนี่ยเธอก็ได้โพสต์ความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยลงบน Facebook นะโดยใจความเนี่ยก็มีแบบสิ่งที่น่าสนใจตอนหนึ่งนะคะที่เธอระบุว่าอ่านหนังสืออ่านสังคมอ่านเสนีเสาวพงษ์วันนี้ชวนทุกคนอ่านหนังสือสามเล่มของนามปากกาเสนีเสาวพงษ์คือปีศาจความรักของวรยาและคนดีศรีอยุธยาหลายคนเนี่ยเคยผ่านตามาบางเล่มนะคะวันนี้เนี่ยก็ชวนมาถกกันตั้งตั้งแต่ประวัติเสนีเสาวพงษ์นะยุคหลังการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองอุดมการณ์ที่ถูกร้อยเรียงเป็นเรื่องราวในงานเขียนนะในช่วงของการเปลี่ยนแปลงการปกครองผู้คนในสังคมเนี่ยก้าวหน้ามากกว่าตอนนี้หรือปัจจุบันนี้เนี่ยก้าวหน้ากว่าหรือสังคมของเราเคยไปข้างหน้าแล้วก็ถูกทำให้ย้อนกลับนะคะอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยแท้จริงแล้วเนี่ยคืออำมาตย์นิยมที่ต้องการรักษาผลประโยชน์ให้กับกลุ่มของตนเองแต่แอบอ้างความเป็นอนุรักษ์นิยมบังหน้านะคะและเขายังบอกว่าฝั่งอนุรักษ์ในยุคนี้อ่อนกำลังขาดแคลนปัญญาชนที่ผลิตงานวิชาการหรืองานเขียนเพื่อโน้มน้าวคนแต่เน้นใช้อำนาจแข็งใช้กฎหมายแล้วก็กระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวทำให้คนเนี่ยหวาดกลัวหนังสือเนี่ยถูกเขียนขึ้นในช่วง สองสี่เก้าห้า ถึง สองห้าสองห้า นะคะยุคนั้นเนี่ยนับว่าเป็นหนังสือที่ก้าวหน้าเพราะพูดถึงเรื่องของชนชั้นทางสังคมความคิดเก่าปะทะใหม่ปัญหาที่ดินของชาวนาความเฟมินิสต์ผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้หญิงตามขนบประวัติศาสตร์ของการกู้แผ่นดินนะที่มีประชาชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งต่อให้ผ่านไปกี่ปีเนี่ยก็ยังมีบางอย่างที่สังคมเนี่ยไม่ค่อยขยับเหลื่อมล้ำไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะซึ่งจากประเด็นนี้เองเนี่ยเธอก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะคะทั้งจากประโยคสังคมเราเคยก้าวข้างหน้าแล้วก็ถูกทำให้ย้อนกลับอนุรักษ์นิยมในประเทศไทยแท้จริงแล้วคืออำมาตย์นิยมที่ต้องการรักษาผลประโยชน์ให้กับกลุ่มของตนเองเป็นต้นนะคะซึ่งงานนี้ก็เรียกว่าทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเรียกว่าเละขาบ้านเลยทีเดียวนะเขาบอกว่าใครทำสภาล่มแฮชแท็กภาษีกูแล้วก็บอกว่าและอีกเรื่องที่เป็นห่วงเนี่ยพวกน้องๆสามนิ้วมากก็คือเรื่องของการขัดขวางขบวนเสด็จอย่าหาทำนะคะเพราะศาลตัดสินออกมาแล้วเมื่อไม่นานมานี้เองศาลเนี่ยตัดสินให้จำคุกโดยไม่รอลงอาญานะคะน้องๆเพราะฉะนั้นอย่าหาทำเด็ดขาดนะคะเตือนด้วยความหวังดีนะน้องๆนะสร้างแต่วาทกรรมแหละสาวเหมือนเต้นณัฐวุฒิอะเออะอำมาตย์เป็นไรมากปะแค่หาความนิยมใส่ตัวแค่พรรคการเมืองจะบอกว่าสิ่งใหม่ๆเนี่ยถ้าดีพอเนี่ยรับได้แต่ที่เห็นเนี่ยกลับเลวลงกว่าเดิมนอกจากนี้นะยังมีอีกบุคคลหนึ่งที่ได้แสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือนายพายุเนื่องจำนงนะที่ได้ออกมา โพสต์ข้อความนะคะระบุบอกว่ามุมมองส่วนตัวถ้าหากยังจะทำตัวแบบนี้ศาลควรถอนประกันเถอะครับคนที่ประพฤติตัวเหมือนไม่แคร์ความเมตตาของศาลแล้วก็มองแค่ว่าเป็นสิทธิ์ที่จะต้องได้คือคนที่ไม่สำนึกในสิ่งที่ตนเนี่ยทำลงไป คุณจะให้สังคมส่วนใหญ่เนี่ยมีซิมพัตตี้ให้กับคุณได้ยังไงในเมื่อจิตใจของคุณเนี่ยขาดเอมพัตตี้ให้แก่หัวอกของคนอื่นจากพฤติกรรมจาบจ้วง สิ่งที่พวกนั้นเนี่ยเขารักและเคารพที่ผ่านๆมา เพราะคุณเนี่ยไม่ต้องรักไม่ต้องชอบแบบเขาก็ได้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพวกคุณไม่มีจำเป็นที่จะต้องมาด่ามาให้ร้ายหรือมาสร้างความเกลียดชังในสิ่งที่คนเนี่ยเขารักเขาชอบ แล้วก็เทิดทูนนั่นคือต้นตอของปัญหาที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เพียงแค่นี้ทำได้ไหมเพราะหากพวกคุณเนี่ยรักประชาธิปไตยจริงก็ต้องเคารพหลักความคิดนั้นให้ได้ด้วยแต่หากทำไม่ได้ก็ต้องรับผลกรรมตามบริบทกฎหมายที่มีอยู่ให้ได้แทนอย่าพยายามที่จะบิดเบี้ยวข้อเท็จจริงให้เป็นอื่นและนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นนะคะแล้วก็ลูกเพจเราเนี่ยมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อรับข่าวสารให้ทันก่อนใครๆค่ะ